ครับผม
ยืนใกล้น้องนิดนึงจะได้โชว์ของ
อันนี้ก็จะเป็น
ได้
พัดลมแบบพกพานะครับผมก็ใช้ได้ทุกที่
กรุงเทพอะไรนะกรุงเทพคูสี่ค่ะกรุงเทพวีซ่าอินฟินิตนะคะ SCB First World ค่ะไปที่แบบหนึ่งดีมาเลยดีไหมคะเดี๋ยวอยาก
ครับ
ดีไหมคะมาเข้ามากันนะขอสามท่านแรกก่อนเนาะกสิกรไทยโดดที่น้องค่ะกรุงศรีเอ็กซ์คลูซีฟนะคะกรุงเทพวีซ่าอินฟินิตค่ะหรือว่าจะเป็น SCB First World Time 5 วิเราให้ยกมือก่อนได้แล้วเดี๋ยวทีมงานไปเชิญมานับค่ะ
เชิญครับ
แล้วนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะแล้วจุด ได้บอกเข้าถึงว่าผมเลยผม มาเลยค่ะมาเลยค่ะโชคดีเลยค่ะคนเดินทีนี้แต่ว่าขยับมาข้างๆกันเลยดีกว่า นี่ค่ะเดี๋ยวนี้ต้องมีอีกไหมคะเดี๋ยวนี้ต้องครูศรีเอ็กครูศรีมาเลยค่ะมีสวัสดีค่ะ มามีขึ้นมากับหลานได้เลย มากันเลยมากันเลยตื่นเต้นแทนอ่ะอุ้ยบอกกันนะ ไม่ค่อยจิกกล้องพอเราไม่รู้มาเนี่ย มาที่เป็นเชิญค่ะพี่จ๋า พาหลานมาด้วยน้องยูโรแบบรอรับเลยดีไหมเดี๋ยวมาบัตรก่อนระหว่างนี้นะครูศรีครูศรีกรุงเทพวีซ่าอินฟินิตกสิกรไทยเดอะวิสดอม SCB First World Time ไทยเวทที่ปัจจัยแบบหนึ่งหยิบมาค่ะคุณขึ้นทางด่วนพิเศษรูปดอกและเดี๋ยวต้องมาเถียงราเอาหาผู้โชคดีเอาเป็นทางของน้องหมูวาเตรียมได้เลยที่เหลืออย่าเพิ่งรออย่าบอกอุ้ยฉันไม่รอก่อนเดี๋ยวได้แน่นอนมามิเชิญเลยค่ะ อุ้ยทำไมวันนี้เสียงหายไปไหนเนี่ย ออกมากินคืนนี้ดังเลยนี่ที่เราอยู่ดังหน่อยเต้นด้วยมันจะเต้นด้วย คือแบบเพลงออกแบบลงเกินๆนะคะขอบพระคุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะมามีค่ะมีไหมคะทุกท่านนะถอยหลัง5ไปแล้วเนาะ4ค่ะ3ค่ะการที่เราเดียววินด้อมกรุงศรีเอ็กซ์คลูซีฟกรุงเทพวีซ่าอินฟินิต SCB First World Time ไพรเวทแบงกิ้งนะ3แล้วนับ2ค่ะนับ1ค่ะมีไหมคะ ใช่ไหมคะผู้หญิงใช่ไหมคะมีไหมคะขึ้นมาด่วนเลยค่ะขึ้นด่วนเลยอีกหนึ่งท่านโอเคครบ3ค่ะเอามาเลยค่ะครบเลยนะคะขออนุญาตไปก่อนเนาะเดี๋ยวไม่เหลือเล่น ไปตัวเลข บอกก่อนเดี๋ยวก็ไปเป็นตัวเลข6แต่ก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะ คำตอบอยู่ที่น้องยูโรค่ะ มาเลยเลยค่ะ ถ้าดูรอด้วย กรุงศรีกรุงศรีกรุงเทพวีซ่าอินฟินิตกสิกรไทยเดอะวิดอม SCB First World Time ไพรเวทแบงกิ้งทุกคนจะได้ขึ้นทางด่วน มารับรางวัลบนเวทีของที่ระลึกนี้ไม่มีจำหน่ายที่ไหน มีแจกฟรีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นขอซื้อฟรี นะคะแล้วก็พร้อมลายน้องยูโรด้วยนะคะเซ็นไว้จำกัดแค่20รางวัลนะคะแต่เดี๋ยวเราจะแบ่งรางวัลไว้2เอง เรียนเชิญเลยค่ะทางด่วนมากันเพียบเลยคนที่รับรางวัลจะได้รับโปรแกรมการโปรด้วยเดี๋ยวเราสองคนจะเล่าให้ฟังค่ะโปรการโปรคืออะไร พี่ผู้หญิงเสื้อเขียวหน้าฟินมากอ่ะ ดูที่ด้านหลังหน้าฟินมากดูตลอดเวลา ยนะคะวันนี้ทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขไปกับทุกคนด้วยนะคะมาต่อเลยค่ะมีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหมคะนี่เดี๋ยวจะปิดแล้วนะปิดแล้วนะบัตรทางด่วนปิดแล้วนะ ขออนุญาตปิดบัตรทางด่วนดีก่อนนะคะ เหลือกี่รางวัลคะน้องอา โอ้โหเลขที่เบอร์13ยังไม่รวมนับข้างล่างที่ตอบอยู่นะคะยังไม่รวมใช่ไหม13รางวัลสุดท้ายมากันเลยค่ะ ตกลงทางให้คุณพี่ด้านข้างไป <laughs> มาเลยเรียนเชิญกันได้เลยนะคะมีไหมคุณพี่วันนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะผมมีนั่งฟินอยู่ด้านหลัง backdrop เลยนะ เรียนเชิญได้เลยแล้ววันนี้น้องยูโรเดี๋ยวเราหาหมายเลขโทรก่อนเลยนะรอเลยดีกว่าได้แบบว่ารวดเร็ว
ครับ
อยากได้เลขอะไรคะมงคลหนึ่งตัวเลข0 ถึง 9
19เหรอ
ใช่
มงคลใช่ไหม
มงคลสุดยอดแบบต้นปีใหม่ไทย
ต้นปีใหม่ไทยมงคล เลข1ครับ
เลขหนึ่งว้าวมาแล้วต้องเป็น the best ใช่ไหม
ครับผม
ที่หนึ่งเลยอ่ะโอเคขอคนมีหมายเลขนำโชคหมายเลขหนึ่งบนบัตรเครดิตค่ะยกมือแล้วเดินเข้ามาได้เลยติดต่อทีมงานเลย
บัตรอะไรก็ได้ใช่ไหมครับบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้
บัตรอะไรก็ได้ต้อง ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผม
หมายเลขหนึ่งบนบัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้มาเลยค่ะตอนนี้เป็นของคุณแล้วค่ะไม่ต้องขึ้นด่วนแล้วค่ะได้มากันเลยนะคะมาถึงเร็วเหมือนกัน ได้10รางวัลประมาณให้นะประมาณกันให้ประมาณ10รางวัลหมายเลขหนึ่งบนบัตรเครดิตไปไหนก็ได้ประเภทไหนก็ได้ของธนาคารอะไรก็ได้มาเลยค่ะผู้ชมถ่ายรูปบนเวทีรับของที่ระลึกเลยค่ะจากน้องยูโรค่ะ เป็นกันได้เลยนะคะอุ้ยคนไหนเขาได้รับเขาใช้เลยเนี่ยแค่ด้านล่างเนี่ย เขาใช้ดีนะตัวอย่างดีนะคะมาเร็วหมายเลขช่วงหมายเลขหนึ่งบัตรเครดิตค่ะบัตรเครดิตของธนาคารอะไรก็ได้บัตรประเภทไหนก็ได้เดี๋ยวจะนับเขาดาวแล้วคือไปรุ่นมากช่วงนี้ใจร้อนเอะอะเขาดาวจะแดกทันทีนะคะที่ทางซ้ายมือหมายเลขหนึ่งบัตรเครดิตด้านหน้าด้านหลังนี้เลยด้านลงมาเลยนะเดี๋ยวไม่ทันนะคะถ้าด้านบนโบกไว้นะเดี๋ยวจะจองไว้ให้เดี๋ยวอันตรายอย่ารีบลงมาเกินนะมาเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะนับ10แล้วทุกคน นับ10ละขอคนที่หมายเลขหนึ่งบนบัตรเครดิตค่ะ เป็นรางวัลพิเศษกับบ้านเราโยนวันแล้วบ้าง รางวัลจากด้านไหนมาได้รางวัลจากด้าน เอามาต่อค่ะหมายเลขหนึ่งบนบัตรเครดิตใครมีมาต่อเลยที่สนามมีไหมคะลงมาทันไหมมาเลยค่ะโชว์ให้ทีมงานของเรารับรางวัลได้เลยนับ9ค่ะนับ9แล้วใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะนับ8ค่ะทุกคนช้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันนะน้องยูโรพอจะนับศูนย์เดี๋ยววิ่งมากันเป็นตักเหมือนลูกค้าเลยอ่ะนับ9แล้วนับ8นับตัวหนึ่งแกนับ7ค่ะให้หมายเลขหนึ่งบนบัตรเครดิตเดินมาต่อค่ะบัตรเครดิตของธนาคารอะไรก็ได้บัตรประเภทไหนได้นับ7แล้วนับ6ค่ะนับ6ใครถูกใจผมสียกมือไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะนับ5 4นับเร็ว3 2มาแล้วอีกหนึ่งท่านเห็นไหมบอกแล้วต้องรีบนับเร็วๆแบบนี้แหละ ดูโหดร้ายดูโหดร้ายนะคะ1 มีไหมคะมากันได้เลยค่ะผู้โชคดีมีหมายจำหมายหนึ่งบัตรเครดิตของตัวเองจะได้รับรางวัลนะคะสุดพิเศษแบบนี้จากมือน้องเลยน้องโรยพร้อมกับลายเซ็นสุดพิเศษกันด้วยนะคะเรียนเชิญได้เลยซึ่งกันมามีไหมมีไหมเรียนเชิญค่ะติดต่อทีมงานรอบๆกิจกรรมเดินมาหน้าเวทีเราจะมีทีมงานคอยต้อนรับอยู่ไม่อยู่นะคะเรียนเชิญเลยและตอนนี้เดี๋ยวเราถ้าไม่มีเดี๋ยวขอเบรกการแจกไว้ก่อนนะมีไหมนะมีไหมคะหมายเลขนำโชคหมายถึงบัตรเครดิตมีไหมคะพี่ทีมงานขออนุญาตเบรกกันเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อนะโอเคช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกการแจกกันไว้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าน้องยูโร
ครับ
ในงานของเราเหมือนเดิมเลยตลอดครบรอบ5
ครับ
ปีใจดีมาก
ยังไงสิ
แต่ผม
แต่พัดลม
ยังตาหวานตาหวานใส่เป็นละลายเดี๋ยวก่อน
ครับ
นี่พี่เป็น FC หนึ่งคนเลยนะพี่ผมแบบติดตามตลอดคือแบบพอเรายิ่งได้รู้จักยิ่งได้เจอบ่อยๆยิ่งแบบน้องมีเสน่ห์มากคือหลงรักเลยนะใช่ไหม FC หลงรักไหม
อย่างไร
เรียกแต่ยิ้มยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะมันเหลือแค่นั้น
ครับผม
โอเค
ครับผม
นะ
ทีนี้แบบว่าไปสมาธิยาวเลยอ่ะ
พี่หมอคมใจ
นี่ ไม่คือแบบว่าเป็นคนชอบปิดปาก
ปิดตาปิดตา
ใช่หัวใจที่แบบร้อยก็คือถ้ารู้ว่าผมอายุไหนก็คือหวานแน่นอน
นิพพานไปถึงนิพพาน
ต้องจริงเพราะว่าเขาเงียบไม่ว่าจะเป็นเสียงกรี๊ดเสียงอะไรไม่มี
ไม่มี
อยู่แล้ว
ให้เราจินตนาการเองกับเสียงเพลงนั้น
ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับโปรแกรมที่เราแจกให้ทุกคนมาฟรีกันในงานนี้ตลอด 10 วันเลยนะคะกับโปรแกรมที่มีชื่อว่าจานัสโปรค่ะทุกคนดูที่หน้าจอเลยดีกว่าโปรแกรมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่ทุกคนมาเช็คภาพผิวหน้า
ครับผม หน้าจอ
มาแล้วค่ะ แล้วไม่ไปค่ะตรงหน้าที่น้อง
ครับผมเครื่อง Janus Pro นะครับผมก็เป็นเครื่องที่เช็คนะฮะสภาพผิวของหน้าของท่านนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เช็คแค่ภายนอกนะครับวันนี้เช็คแบบค่อนข้างที่จะล้ำลึกลึกไปถึงส่วนข้างในของผิวหน้า
ต้อง ค่ะ ค่ะ อยู่ลึก
ลึกสุดๆครับผมมีทั้งหมด3ชั้นก็จะเป็นผิวชั้นนอกชั้นกลางและชั้นในเนี่ย
อีพิกามิเดอร์มิแล้วก็สแมั
ที่เป็นทางอังกฤษเนี่ยถือว่าได้เลยอ่ะผมก็แล้วฮะ
นอกเมืองค่ะ
โอเคฮะนี่ฮะก็เป็นวัดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น สิวฝ้ากระด่างดำทุกอย่างเครื่องตัวนี้สามารถจะแจ้งคุณล่วงหน้าได้เลย
ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเดา
ถูกต้องแล้วก็
ว่าเรามีผิว
คนที่แต่งหน้ามานะครับผมไม่จำเป็นต้องลบเครื่องสำอาง เครื่องนี้สามารถตรวจเช็คได้รู้เครื่องสำอางด้วย
ค่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาไม่เกิน2 นาที 1 นาทีก็ได้ฮะ
20
20 ชั่วโมงนะครับผม
วินาที วินาที2 ทีเองไป
นานไปเหรอไม่ก็เผื่อไว้ไงเผื่อไว้
ลดความหนักก่อนแล้ววันนี้นั่งฟิน
ใช่ครับ ครับเองจริงไม่เกินนาทีครับผมสามารถรู้ผลได้แล้วว่าเราหน้าไป
ไปปุ๊บ
วางไว้เอาไว้หน้ากล้องแล้วก็สแกน3
วางหน้ากล้อง ไป
ครั้งปั๊บปั๊บปั๊บแค่นั้นก็จะรู้แล้ว
ถ่ายรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับผม
แต่ลืมหลับตานะคะเดี๋ยวกลับฟ้านะคนที่แสงสวยงามเลยนะคะแต่ทุกคนจะทึ่งกับแบบนี้เนาะเรียกว่าเป็นการปูพื้นฐานในการดูแลผิวหน้าของเราย้ำเลยนะคะทุกคนหาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่ต้องล้างหน้าไม่ต้องเช็ดเครื่องสำอางใดๆใช้เวลา
ครับ ถูกต้อง 2 ชั่วโมง
แล้วลงมาอีก
2 นาที
ตอนนี้
20 วินาที
ต้องค่ะ
ครับผม
แม่เล่นมุกตลอดเลยถ้าตามไม่ทันเลยเนี่ยเอาละค่ะก็อย่าลืมมาในโปรแกรมนี้กันแล้วก็มีหนึ่งโปรแกรมที่น้องยูโรชอบด้วย
ครับ คูพลัส
ถูกต้องโอ้โหเอเซ่มาเป็นพลัสใหม่
ครับผม
คือพลัสนี้นะคะนอนเฉยๆกี่ทีนะ
3 ชั่วโมง
ตื่นมาฟินเลยอิ่มเลย
30 นาที
ถูกต้อง
ครับผมก็คือนอนประมาณ30 นาทีนะครับคุณจะได้ผิวหน้าที่ออกมาจะมีความเปล่งประกายและมีรูขุมขนที่ตื้นขึ้น
ค่ะดูหน้าน้องยูโร
ครับ
ขนาดทำงานหนักขนาดนี้นะคะเราแบบเล่นตลอดส้มตำกันตลอด
ถูกต้องครับ อันนั้นมันนานแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตัวคูพลัสเนี่ยก็จะช่วยทำให้แบบเราหลับสบายด้วยจริงๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้เราหลับสบายแล้วตื่นมาเนี่ยหน้าเราใสขึ้น
ถูกต้อง
รูขุมขนเรา
กระชับขึ้น
กระชับขึ้นถูกต้องแล้วก็ในเรื่องของความใสเนี่ยมันจะใสขึ้นเลยเพราะว่าวิตามินเยอะมากผ่านคลื่นอัลตราแสงอัลตราแมน
ไม่ใช่ อันนี้ต้องพี่แม่ไอ้พี่แม่
LED เรื่องนี้เราใช้
LED
LED Therapy
นวัตกรรมแสงบำบัดนั่นเองนะคะเหมาะทุกสภาพผิวนะคนพี่จะว่าฉันเป็นผิวขนาดนี้จะใช้ยังไงจริงๆใช้ได้ทุกสภาพผิวแต่ประเด็นคือทุกคนได้มา
ครับผม ถูกต้องนะ
reboot ผิวของตัวเองแล้วก็สดชื่นด้วยไม่ว่าจะไปแบบว่าสงกรานต์
ครับ สงกรานต์เป็นยังไง
แดดแรงนะบางทีที่เราไม่ได้ไม่สะอาดเพียงพอ
อ๋อ
อาจจะเป็นน้ำเราก็มีโปรแกรมนี้ติดไว้ใช้ก่อนได้เพราะว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวของเราหลังไม่ไหวใช้ต่อกลับมา
ครับ
reboot ผิวกลับมานะคะใช้โปรแกรมนี้จริงๆเนี่ยเรามีสองห้องเลยนะไม่ถูกว่า
อ๋ อคือที่บูธนี้ก็
ใช่เนี่ยที่กันเนี่ยต้องคลินิก
มีบูธฟูพลัสสองบูธนะมาติดต่อถามได้ราคาพิเศษด้วยป่ะฮะ
ไม่แน่ใจถามพนักงานเลยพี่หมอ
ราคาพิเศษนะถ้าในบูธราคาพิเศษนะใช่ครับ
อุ้ยน้องยูโรพี่ต้องสมัครปะเนี่ย
ครับ
รู้ก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
acting ไปปะ ราคาพิเศษค่ะโปรโมชั่นพิเศษในบูธของเราเลยทุกบูธเลยแต่ว่ามีฟรีหลายอย่างเช่นกันไม่ว่าจะเป็นของแจกหรือว่าโปรแกรมโปรค่ะวันนี้เราเล่นมุกกันเป็นคนรู้ว่าไหนที่ผม
ครับผม เมื่อกี้ที่พูดมาไม่ใช่ความจริงเลยนะ
มีมาจริงแต่ว่าขอตบมือให้ทุกคนค่ะก่อน
ครับผมเป็นไงครับขนาดไม่มุกขนาดนั้นไม่มีเสียงหัวเราะแม้แต่นิดเดียวเลย
นิพพานแล้วค่ะ จริงๆวันนี้วันอะไรนะวันนี้แบบเสาร์ห้าป่ะเสาร์ห้าเขาบอกต้องทำบุญนะ
เสาห้า
เสาร์ห้าคือมีแบบไม่รู้กี่ปีครั้งอะพี่ตุ๊กตาไทยจะมีเจอพี่
วันเสาร์ที่ห้าปั๊บเสาร์ห้า
ไม่ใช่เสาร์มีแบบเดือนหนึ่งอะมีวันเสาร์5 วัน
อ๋ออันนี้คุณต้องเสาร์ห้าเหรอ
ใช่แล้วเสาร์ที่ห้าพี่ก็บอกเสาร์ห้าเดี๋ยวฉันวิ่งไหว้พระก่อนเลย
จริงเนี่ย ไม่หลุด
เอาทุกอย่างไม่ดีไงต้องแบบเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับเพื่อ
ไว้ก่อน
ความสิริมงคลผมไม่จริงไม่รู้ทำให้ความสบายใจ
ถูกต้องค่ะก่อนไปเล่นน้ำก็เตรียมตัวมาไว้ก่อนเหมือนกันดูแลผิวหน้าให้แข็งแรง
ครับผม อ๋อ แล้วจะไปเล่นน้ำไหน
ก็เล่นด้านหน้าเลยพรุ่งนี้เตรียมตัว
อ๋อ อ๋อ
มาไหม
ดีเลยนะ
ชวนมาด้วยนะคะที่มานี่เลยนะถ้ามาที่นี้เลยนะคะ
ต้องพูดที่ผมไปขอนแก่น
อ๋อใช่ใช่แล้วอยู่ที่สาขาบางกะปิด้วยนี่
ครับผม ครับ
ใช่ไหมไม่ได้ไปคนเดียว
ใช่ครับ ครับผม
สาขาบางกะปิไปอะไรคะ
ไม่รู้กัน
จริงเหรอไม่รู้เหรอ
วันไหนฮะ
วันที่20วันที่20สัปดาห์หน้า
ผมไม่รู้ไว้ว่ากันเลย
เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวส่งสคริปต์ให้ดูนะ
ครับอันนี้ดีกว่า ดูแลรูปร่างดีกว่าครับผม
แต่รูปร่างโอเคกับโปรแกรมอาดีค่ะทุกคนอันนี้ทุกคนจะไม่เบื่อเลยเพราะว่าเราสองคนจะยิงมุกตลอดเวลา โปรแกรมนี้ค่ะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดี
ถูกต้อง
กับเนโซเลดี้คุ้มไหมตรง
นะ ผมนะนี่ก็ระยะเวลานะฮะสำหรับใครที่มีเวลาน้อยซึ่งจริงเครื่องตัวนี้มีเวลาให้คุณได้ทำแค่3 นาทีเท่านั้น
ถูกต้อง
ผิวไม่ใช่ผิวส่วนเดินของอะไรท่าน
ไขมัน เซลลูไลท์
ถูกต้อง
ผิวได้ด้วยนะพวกผิวแตกลาย
ผิวแตกลายผิวเปลือกส้มรวมถึงคุณแม่ตั้งครรภ์
หลังข้อก็
หลังคลอดแล้วจะมีความไม่กระชับ
ผิวเรียบไม่กระชับเนาะ
ซึ่งเครื่องนี้ก็สามารถจะทำให้ผิวกระชับขึ้นมาได้รอย
ถูกต้อง
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแตกอะไรต่างๆเครื่องนี้ทำให้คุณ ก็คือการดูด
นี่เขาก็บุญดุอย่างนี้
ที่หัวนี้เขาเรียกหัวคุ้ม
ได้มั้ง
มีการผมออกสำเนียงเป็นอเมริกาไง
อเมริกานี่อังกฤษอังกฤษ
แต่อันนี้อังกฤษ ใช่
ช่วยเหลือกันสุดชีวิตนะ
ครับผมเครื่องเป็นเครื่องที่ดูดมันจะดูดมากแล้วก็มีความร้อนด้วย
ก็จะรู้สึกอุ่นๆด้วยความที่นวัตกรรมของ RF ค่ะจะรู้สึกอุ่นๆทำให้ไขมันที่จับตัวเป็นไขมัน
ครับ กระจายแตกตัวออกมา
อ่อนตัวใช่แล้วคือทางวิทยาศาสตร์ดีให้ไขมันแตกเพื่อที่จะได้เดรนออกได้จากทางของเซลล์ของเราเหงื่ออย่างเงี้ยปัสสาวะอุจจาระอย่างเงี้ยจะออกค่ะแล้วก็ที่ให้กระชับคืออะไรนะ
ครับ ครับ ไปคุ้ม
แบบพุ่ง
ครับ
อังกฤษอันนี้อเมริกันหรือนั้นอเมริกัน
จำไม่ได้แล้ว
นะไม่นั่นเองนะคะที่จะช่วยให้ผิวเรากระชับนี่ถึงโป่งทุกคนเวลาแบบไปลงเนาะมันก็จะเหนียวถ้าหากว่าเราใช้นวัตกรรมนี้ผิวเราก็จะเรียบเนียนกระชับมากขึ้นค่ะหรือใครมีอาการบวมน้ำอาการบวมน้ำเกิดจากอะไรคะศาสตราจารย์ดร
เกิดจาก แน่นอนนะก็คือโซเดียมนะความเค็มนะ
ความเค็ม
ความเค็มนะเรากินเค็มเข้าไปเรากินเค็มไปปุ๊บร่างกายมันจะไม่ค่อยสูบไปแล้วเราจะทำให้เราหิวน้ำความเค็มก็จะเป็น เขาเรียกว่าชูรส
ชูรสผงนัว
ผงนัวซึ่งตัวนี้นะฮะเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราหิวน้ำมากขึ้น และพอเรากินน้ำเข้าไปตัวโซเดียมอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยจะดูดน้ำดูดน้ำดูดน้ำแล้วทำให้หน้าเราบวมตัวเราบวม
ได้
ครับผม
โอ้ตัวนี้น้องยูโรดูลีนขึ้นด้วย
ครับ
ไม่ใช่แน่เลย
ครับใช่ครับ
โปรแกรมมาดีใช่ไหม
มาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โหเตรียมมาก
ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
เป็นสาขาบางกะปิใช่ไหมคะโอเคปกติไปงานโรงงานไม่ใช่หรออยู่ท่าพระ
ถูกต้อง ไม่ได้ ไม่หนีไปทำเองแต่ไปทำเอง
อ๋อไม่ชวนเพื่อนนี้เลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้นไม่เอาเพื่อนจะไปอยู่แถวเดอะมอลล์งามครับผมเป็นบางกะปิครับ
ไปงามวาน โอเคนะคะใครที่บอกใกล้สาขาไหนสะดวกสาขาไหนก็ใช้ได้ทุกสาขาแล้วเพราะเราสาขาเกือบทั่วประเทศเลยเอาเป็นว่าอยากดูแลรูปร่างนะคะได้ผิวพรรณที่ดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพกับโปรแกรมอาดีก็มาของรางวัลจะแจกต่อไหมคะน้องไม่แจกแล้วเนาะโอเค
ถูกต้อง
ทางด้านนี้นะคะเราคุยกันในเรื่องของ โปรแกรมต่างๆไปเยอะละ
ครับ
อยากเชิญชวนค่ะเมื่อกี้นี้ขึ้นไปที่คลินิกของเราละชั้น2ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างน้องยูโรมาอยู่มา
เป็นยังไงนะ
บรรยากาศคลินิกอะค่ะเป็นยังไงรู้สึก
อ๋อบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศก็คือ
เอาเล่าให้ทุกคนฟังที่มาอยู่ที่
มีความเย็นสบายนะเพราะว่าเขามีแอร์ด้วยที่คลินิกนี้มีแอร์ด้วยนะคลินิกนี้มีแอร์มีความเย็นสบาย
คลินิก present คลินิกก่อน
มีความหอมนะฮะผมเชื่อว่าจะมีเขาเรียกว่าไอน้ำที่แบบมีกลิ่นหอมทำให้แบบ relax
ใช่
เขาพูดว่าความอารมณ์แบบ
อารมณ์มาก
อารมณ์แบบถูกต้องแล้วมีแอร์แล้วมีความ
เพลงเพราะไหม
สะอาด เพลงเพราะมีเพลงสามารถทำให้เราเคลิบเคลิ้มไปกับการทำสปาผิวหน้าหรือแม้แต่ร่างกายทุกอย่าง
คือสิ่งพวกนี้ทุกคนมันจะเป็นการที่ทำให้ร่างกายของเราแบบเขาเรียก reboot ได้ด้วย
ครับใช่
มีแบบร่างกายผ่อนคลาย
นะฮะแต่ตอนนี้พี่ไก่เริ่มมองนะ
เมื่อไหร่จะคิวฉัน
พี่ไก่มองนะพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วเนี่ย
ไม่คือเราให้เรานานๆเนี่ยทุกคนได้ถ่ายรูปเยอะๆมาต่อเดี๋ยวมันตอนนี้มาตอนนี้ต่อ
โอ้ ครับก็คือความสะอาดครับ
เออ
คลินิกนี้ความสะอาดแน่นอนครับทุกคลินิกนะครับถ้ารู้ว่าอยากอันนี้ก็ต้องมีความสะอาดที่อยู่ในคลินิกมีความสะอาดและก็มีความเป็นส่วนตัว
ถูกต้อง
แต่ละห้องก็คือจะไม่ได้ใช้ร่วมกับใคร
ถูกต้องแต่เข้ารอปกป้อง
คือจะทำทรีทเมนต์อะไรคนเดียวได้เลยและมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
รูปร่างหรือว่าผิวหน้านะครับที่ยูเรนัสคลินิกของเรามีนะครับผู้เชี่ยวชาญระดับ
อันนี้คือ acting อยู่หรือเปล่าเนี่ย
acting อยู่ฮะแต่ความจริง
ความจริงก็คือแบบนี้แหละ
เป็นแบบนี้แหละแต่ผมอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่เพราะว่าเล่นตลกไปเยอะไปหน่อย
คือรอบที่แล้วอะพี่ตุ๊กตาถ่ายคลิปไปลงต่อ
ครับ
บอกเลยว่า engagement พุ่งมากกว่าน้องๆเลยค่ะ
ทำไมฮะ
ทุกคนติดตามยูโรแล้วก็มา follow พี่กันเยอะมากค่ะ
อ๋อ ก็ดี
ต้องขอบคุณแฟนคลับของน้องยูโรทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ เก่งเลยในโซเชียลฮะ
ทำให้พี่ไลฟ์ขายของได้ดีเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะไปไลฟ์ขายเสื้อผ้านะคะต่อด้วยนะ
มีเรื่องอีกเองนะ อันนี้ไทยเองเลยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ ใช้พื้นที่ขอใช้พื้นที่
ครับ
มาต่อเดี๋ยวเราช่วงนี้เราฉลองครบรอบ5 ปีด้วยของยูเรนัสของเราค่ะอยากให้น้องยูโรอวยพรนิดนึง
ครับผม ก็ขอให้ ในแบบครบรอบทั้ง 5 ปีแล้วก็ในเทศกาลสงกรานต์แล้วกันนะครับผมก็ขอให้พี่ๆนะฮะผู้บริหารนะฮะรวมไปถึงพนักงานทีมงานนะฮะรวม
จริงจังนะอันนี้จริงจังนะ ค่ะ
ทุกคนเลยนะครับภายใต้ของยูเรนัสคลินิกนะครับขอให้มีความสุขทำงานให้ มี energy ในทุกๆวันกลับบ้านมาก็ขอให้นอนหลับตื่นมาพร้อมที่จะสู้กับการทำงานและขอให้ทุกคนได้โบนัสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นการอวยพรที่บอกว่ากำลังใจมาเลยลูกค้าทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะรับพรดีๆกันไปด้วยนะคะ
แต่ว่าอันนี้ใกล้จบเลยนะเพราะว่า
ได้แล้วค่ะ
ป้ายไฟผมแปะใกล้หมดแล้ว
ไฟสีเริ่มจาง เอาล่ะค่ะฝากผลงานดีกว่าฝากผลงาน
โอเคได้ครับครับตอนนี้ ก็มีติดตามได้ในทางอีเวนต์ของยูเรนัสคลินิกนี่แหละครับก็มาเรื่อยๆครับแล้วก็มี
ค่ะ
ละครรอ on air ครับเรื่องลวงครับ
ค่ะติดตามกันได้
ครับทางช่อง 7
นะคะใครที่บอกว่าอยากจะทักทายก็อย่าลืมไปติดตามถ้าหากว่าน้องไลฟ์นะคะก็ไปติดตาม
ครับช่วงนี้ก็มีเล่นเกมครับ
เล่นเกมด้วย
stream เกมครับ
อ๋อมีของรางวัลอะไรไหมพี่ไม่ค่อยเล่นเกม
ครับผม ไม่มีของรางวัลอะไรเลย
ไม่มีหรอกงั้นไม่เล่นละหยอกเลย นะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะน้องยูโรด้วยแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารของยูเรนัสคลินิกของเรานะคะให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะกับน้องยูโรค่ะขอเรียนเชิญคุณฤชาพรคล้าบุญลือค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารของเราเลยค่ะ เย้ นะคะถ่ายภาพกันก่อนนะคะบนเวทีของเรานั่นเองคือวันนี้ชุดแบบเข้ากับผู้บริหารอยู่นะ น้องยูโรแล้วนับวันเขายิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆไม่รู้เขาไปแบบว่าใช้โปรแกรมไหนที่ยูเรนัสของเรามานี่ค่ะ มาเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณฤชาพรค่ะคุณลือนะคะเดี๋ยวน้องยูโรถ่ายภาพเดี่ยวนะคะบนเวทีคู่กับดอกไม้สวยๆนิดนึง ขอแบบน่ารักแล้วก็เท่ปนกันน้องบอกคิดยาก มาเลยค่ะ ไปขับถ่ายภาพทีเดียวเลยนะอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะยูเรนัสคลินิกนะคะ X ยูโรยศวรรธน์ค่ะ เลยค่ะ โอเค ต่อเลยค่ะ แฟนคลับค่ะทุกคนอย่าลืมมาใช้โปรแกรมจานัทโปรกันนะวันนี้เรานำมา4เครื่องเลยนะใช้ฟรีตลอดงานตลอด10วันกันเลยค่ะ ต่อไปภาพเดี่ยวนะคะไม่มีดอกไม้ หล่อเท่ เป็นสไตล์ ยียวนกวนๆนิดๆ กรี๊ดก่อน เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างๆเขาบอกแฟนคลับว่าไม่มีเสียงจะกรี๊ดแล้ว แล้วต่อไปค่ะน้องยูโรนะคะถ่ายภาพบริเวณ backdrop ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะสำหรับผู้บริหารค่ะของยูเรนัสคลินิกนะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะกับน้องยูโรยศวรรธน์ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะผู้บริหารของเรา หน้าเด็กหน้ายุงทุกท่านเลยหน้าใสมาก คุณแบบหัวเราะเลยนะคะ คุณแบบและคุณออยนะคะคือแบบคือจริงๆอะโปรแกรมหน้ายุงตอนนี้กำลังฮิตมากมาที่นี่เลยค่ะยูเรนัสของเรามีตอบโจทย์นะคะฉลองครบรอบ5 ปีแบบนี้โปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านกันอยู่นะคะขอบพระคุณค่ะต่อไปแบบไม่มีดอกไม้บ้างค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเลยแฟนคลับใจเย็นๆนะคะ